ปัจจุบันเนี่ยพวกเราทุกคนคงได้เห็นกันถึงความเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงของอดีตป๊อปสตาร์ที่เคยครองใจทุกคนบนโลกอย่าง Britney Spears ที่หลังจากล่าสุดช่วงหลังๆที่เธอกลับมาเล่นโซเชียลมีเดียได้เนี่ยรวมกันถึงพฤติกรรมต่างๆที่ทุกคนเนี่ยคงได้เห็นฮะพวกเราก็คงจะได้รู้สึกสงสารหญิงสาวที่เรียกได้ว่าอนาคตเธอเนี่ยแทบจะไม่มีทางออกมาเป็นแบบนี้ได้เลยเนาะเรื่องราวที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ครับก็เลยจะเป็นส่วนหนึ่งของการเสียศูนย์ของ Britney Spears ที่จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนใหญ่ๆเลยก็ว่าได้ที่เปลี่ยนเธอไปตลอดกาลเพราะเรื่องนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องความรักแน่นอนไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดาดาราฮอลลีวูดหรือว่านักร้องเรื่องราวความรักและการอกหักเนี่ยสามารถสร้างและสามารถทำลายคนคนหนึ่งได้ไม่มากก็น้อยเลยไม่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นใครก็ตามและผมมั่นใจว่าทุกคนก็รู้เรื่องนี้กันอยู่แล้วแต่ย้อนเวลากลับไปณวินาทีนั้นในปี 2001 ที่เธอเนี่ยได้ไปตกหลุมรักและคบหาอยู่กับอดีตเพื่อนสมัยเด็กอย่าง Justin Timberlake มันจะกลายมาเป็นหนึ่งในช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของเธอแต่ใครจะไปรู้ว่าสำหรับตัวจัสตินนั้นเธอเนี่ยจะเป็นเพียงแค่หมากในเส้นทางอนาคตสายอาชีพเขาหลังจากที่เขาเนี่ยต้องการเลือกออกจากวงบอยแบนด์ NSYNC ศิลปินโซโล่ทำเพลงของตัวเองในฐานะ Justin Timberlake และเขาเนี่ยพร้อมที่จะแทงข้างหลังและนำเรื่องราวทั้งหมดที่ถูกบิดเบือนมาจนถึงทุกวันนี้ที่บริทนี่เองก็ไม่เคยกล้าออกมาพูดความจริงทำให้ณเวลานั้นทางแมกกาซีนสื่อเพลงรวมไปถึงทุกๆอย่างของจัสตินมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขายังคงใช้เรื่องราวเหล่านี้สร้างฐานแฟนคลับแล้วก็มีชื่อเสียงมาจนอยู่ได้จนถึงปัจจุบันเลยและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับจริงๆแล้วย้อนเวลากลับไปในช่วงต้นของปี 1990 จัสตินและบริทนี่ในสมัยที่เธออายุแค่ 12 ขวบนั้นเคยได้แสดงเป็นพิธีกรเด็กร่วมกันในรายการรายการหนึ่งในช่วงเวลานั้นเองฮะที่บริทนี่กับจัสตินเนี่ยจะได้สนิทกันกับเด็กคนอื่นๆที่ cast มาเป็นพิธีกรร่วมกันนะบริทนี่เนี่ยจะออกมายอมรับในเวลาต่อมาว่าเธอกับเพื่อนๆเนี่ยเคยได้แอบเล่นเกม Truth or Dare กันและเพื่อนๆเนี่ยก็บังคับให้เธอกับจัสตินเนี่ยหอมแก้มกันมันทำให้หลังจากวินาทีนั้นฮะบริทนี่ สเปียร์เนี่ยแอบหลงรักและมีความรู้สึกดีๆให้กับ Justin Timberlake มาตลอดเลยแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปทั้งสองก็ต่างแยกออกไปมีทางเดินเป็นของตัวเอง Justin Timberlake ครับจะได้ออกไปก่อตั้งวงบอยแบนด์ที่มีชื่อว่า NSYNC พร้อมกับเปิดตัวอัลบั้มแรกในปี 1998 พร้อมความสำเร็จอย่างล้นหลามแน่นอนว่าความสำเร็จจากยอดขายพวกนี้มันจะตามมาด้วยทัวร์ทั่วโลกและในขณะเดียวกันบริทนี่เองก็กำลังเป็นศิลปินที่เพิ่งเริ่มและถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีเพลงอะไรเป็นของตัวเองเลยแต่ด้วยความที่ค่ายของทั้งสองมีความสัมพันธ์กันและจัสตินกับบริทนี่เนี่ยเขากิ๊กกันอยู่แล้วบริทนี่ สเปียร์ในฐานะศิลปินจึงถูกเชิญมาเล่นเปิดให้กับวง NSYNC ในทุกๆทัวร์ตั้งแต่ช่วงปี 1998 เป็นต้นมาและในวันหนึ่งระหว่างทัวร์นั่นเองฮะทางค่ายของ Britney Spears ก็ได้ตัดสินใจปล่อยซิงเกิลแรกของบริทนี่ในชื่อ Baby One More Times ที่เพลงเพลงนี้จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ Billboard Chart Top 100 และความดังครั้งนั้นจะทำให้ค่ายครับพยายามต่อโมเมนตัมด้วยการปล่อยอัลบั้มเปิดตัวของบริทนี่ในชื่อเดียวกันอย่าง Baby One More Time ที่อัลบั้มนี้ก็จะได้ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งใน Top 200 อัลบั้ม Billboard Chart โอ้โห งานนี้งานคอนเสิร์ตทัวร์ของพวกเขากลับกลายมาเป็นงานของ 2 ทีม NSYNC บอยแบนด์ที่ดังที่สุดในยุค และ Britney Spears เจ้าของเพลงอันดับ1 Billboard Chart ส่งผลให้ยอดขายของทัวร์และชื่อเสียงของเขาทั้งคู่เนี่ยโด่งดังขึ้นมากชนิดที่เรียกได้ว่าอธิบายกันไม่ถูกไปเลยฮะความดังของทั้งสองเนี่ยมันมากจนถึงในที่สุดทั้งสองก็มีข่าว gossip ออกมาพูดถึงความจริงเบื้องหลังว่าจริงๆแล้วหรือว่า Britney Spears กับจัสตินน่ะแอบกิ๊กกันอยู่หรือเปล่า ซึ่งในช่วงนั้นครับก็จะเกิดเป็นวิดีโอสัมภาษณ์มากมาย ตั้งแต่ในช่วงปี 1998 เป็นต้นมา ที่ทั้งทางตัวจัสตินและบริตนีย์ก็จะออกมาปฏิเสธข่าวเหมือนดาราว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้คบหาแค่สนิทกันเฉยๆตลอดเวลาที่ผ่านมา จนในที่สุดเดือนมกราปี 2001 ทั้งสองคนก็ได้ออกมาเปิดตัวว่าพวกเขาเนี่ยคบหาดูใจและเป็นแฟนกันอย่างชัดเจน และสุดยอดคู่รักของฮอลลีวูดก็จะได้เปิดตัวขึ้นในปีนั้น ทั้งสองคนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนตัวจะต้องติดกันถึงขนาดที่บริตนี่ไปถ่ายหนังจัสตินก็จะไปรอ แถมผู้กำกับหนังเรื่องนั้นเนี่ยยังได้พูดไว้ว่าบนรถพักของบริตนี่เนี่ยมันจะมีไดอารี่ให้เขียนอยู่ใช่ไหมฮะคอยจดบทจดเรื่องราวต่างๆ แต่ไดอารี่นั้นที่ผู้กำกับไปดูของบริทนี่ สเปียร์ฮะมันไม่มีการเขียนโน้ตใดๆเลย นอกจากการเขียนว่าบริตนี่รักจัสตินพร้อมกับรูปหัวใจไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมาแสดงถึงความรักที่บริตนี่เนี่ยมีให้จัสตินว่ามันมากมายขนาดไหนใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ร่วมกับข่าวต่างๆ แน่นอนมาแสดงถึงความรักที่บริตนี่เนี่ยมีให้กับจัสตินเรียกได้ว่ามากมายไม่มากก็น้อยแต่ผมว่ามากมากเลยแหละ และคู่ของเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ดังถึงขนาดที่พวกเขาเนี่ยถูกเชิญได้ให้ไปขึ้นเล่นซูเปอร์โบว์ที่ทุกคนน่าจะจำติดตาได้ดีฮะฉากที่บริตนี่ต้องขึ้นไปร้องเพลงอยู่บนกรงกับเสือที่เป็นเสือจริงๆ และหลังจากวินาทีนั้นเธอก็ออกมาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในปี 2001 ถึงความน่ารักของคู่ว่าจัสตินเนี่ยเป็นคนให้กำลังใจเธอ 5 นาทีก่อนขึ้นเล่น นอกจากนั้นแล้วเวลาที่เธอไม่ได้ทัวร์เนี่ยทุกวันนี้จัสตินก็จะมาพักอยู่ที่บ้านของเธอ บวกกับความจริงที่ว่าเธอทั้งสองคนรู้จักกันมาตั้งแต่ 12 ขวบ มันยิ่งทำให้ความรักของทั้งสองเนี่ยเข้าใจกันรักกันมากขึ้น งานนี้ฮะร่วมกับวิดีโอที่พวกเราจะได้มาเห็นกันของความรักของจัสตินกับบริทนี่ สเปียร์สิ่งที่จัสตินชอบชมบริทนี่ สเปียร์เรามั่นใจได้เลยว่า2คนนี้คงจะต้องเป็นคู่ที่คบกันไปได้อีกนานอย่างแน่นอน แต่แล้วเรื่องที่ไม่มีใครคาดฝันก็เกิดขึ้นในสัมภาษณ์เดือนมีนาคมของปี 2002 ที่บริทนี่จะออกมาพูดกลางสัมภาษณ์เลยว่าปัจจุบันเนี่ยเธอโสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคำพูดแค่ประโยคเดียวประโยคนั้นฮะทำให้ตลอดเวลาปี 2002 นั้นทุกแมกกาซีนทุกสื่อจะออกมาตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคู่รัก super couple 2คนนี้ที่มันทำให้ทั้งสองคนเลิกลากันไปได้ แล้วอยู่ดีๆ Justin Timberlake ก็จะได้ปล่อยเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวที่มีชื่อว่า Like I Love You ช่วงปลายปีเดียวกัน เพลงที่แปลว่าอย่างกับฉันเคยรักเธอมาก่อนนั่นแหละ และเพลงเพลงนี้จะเป็นเพลงแรกของจัสตินในฐานะศิลปินเดี่ยวของเขา เรื่องนี้นับว่าเป็นเรื่องแปลกมากๆเลยนะ ในทุกๆครั้งอะครับที่ศิลปินที่เป็นศิลปินกรุ๊ปอยู่ดีๆ จะออกมาปล่อยเพลงเดี่ยว มันแทบจะเป็นสัญญาณที่ออกมาบอกว่าวงเนี่ยมันกำลังจะแตกและทุกคนกำลังจะแยกออกไปแล้ว บวกกับการที่จัสตินเนี่ยแทบจะเป็นหนึ่งในคนที่ดังที่สุดในวง และจัสตินออกมาทำเพลงเดี่ยว กระแสการแยกวงของ NSYNC เนี่ยมันออกมาถูกพูดถึงเต็มไปหมดทุกข่าวทุกสำนักจริงๆ แถมอีกเรื่องที่แปลกก็คือ กระแสทุกอย่างบวกกับเรื่องที่เขาเนี่ยเลิกกับ Britney Spears เพลงนี้ก็เกี่ยวข้องกันเต็มๆเกี่ยวกับการคบหาการเลิกกันแต่สุดท้ายครับอันดับเพลงนี้มันออกมาอยู่ที่ 67 ของ Billboard Chart เรียกได้ว่าเป็นอันดับที่น้อยมากๆของศิลปินอดีต NSYNC คนที่เคยดังที่สุดในโลกแต่อาทิตย์ต่อมาในหน้าแมกกาซีนครับอยู่ดีๆก็จะมีการปล่อยรูปลับของทั้งสองคน Justin Timberlake กับ Britney Spears สมัยที่กิ๊กกันนอกจากนั้นยังมีบทสัมภาษณ์ของเพื่อนบริทนี่ที่ออกมาบอกว่าเหตุผลที่ทั้งสองเลิกกันเนี่ยเพราะว่า Britney Spears เนี่ยนอกใจเพิ่มกับสื่อต่างๆที่พากันเข้าใจผิดและออกข่าวให้กำลังใจจัสตินต่างๆนานาทำให้เพลงจากอันดับ 67 ขึ้นมาเป็นอันดับ 11 ใน Billboard Chart ภายในเวลาไม่กี่เดือนในปี 2002 นั่นเองหลังจากกระแสทุกๆอย่างที่เริ่มดับไปเราจะได้มาพบเห็นการสัมภาษณ์โปรโมทอัลบั้ม Justify อัลบั้มต่อไปที่เขากำลังจะปล่อยสุดประหลาดที่ Justin Timberlake ของเราครับจะพาคุณแม่แท้ๆของตัวเองออกมาสัมภาษณ์นั่งทอล์กโชว์พูดถึงความเสียใจการถูกทำร้ายการถูกหักหลังพร้อมทั้งให้คุณแม่เนี่ยพูดเพิ่มเครดิตว่าแม่เนี่ยอยู่ช่วยเช็ดน้ำตาให้กับจัสตินตลอดเลยเพิ่มความน่าสงสารให้กับ Justin Timberlake เข้าไปอีก
I cried with him and said, it'll be okay. Tomorrow I'll come. <laughs> I just want him to be happy.
และแล้วในเพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงจุดประเด็นดราม่าทั้งหมดเมื่อจัสตินตัดสินใจปล่อยเพลง Cry Me a River พร้อมโทรไปบอก Britney Spears ว่าเขาเนี่ยจะเอาตัวแสดงแทนมาเล่นเป็นนางเอก MV คนที่หน้าเหมือนเธอเป๊ะๆแต่ไม่ได้บอกบริทนี่ไว้เลยฮะว่าฉากใน MV เนี่ยมันแทบจะลอกเลียนแบบสถานการณ์ตอนที่พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเลิกกันมาเลยจริงๆแถมในเนื้อเพลง Cry Me a River เนี่ยจัสตินยังได้ใช้ท่าไม้ตายพูดไว้ถึงการถูกทรยศหักหลังจากแฟนเก่าผ่านการที่แฟนเก่าเนี่ยไปมีชู้และเขาเนี่ยรับรู้ได้แถมเขาเนี่ยเลือกที่จะไม่รับเธอกลับมาไม่ว่าเธอเนี่ยจะเรียกร้องร้องไห้หรือเสียใจขนาดไหนเนื้อหาเพลงเพลงนี้บวกกับมิวสิกวิดีโอครับมันจะทำให้ทุกสำนักข่าวทุกแมกกาซีนณวินาทีนั้นออกมาตอบโต้และโจมตีกันถึงเรื่องการนอกใจของบริทนี่ สเปียร์และสถานการณ์ของทั้งสองคนรวมไปถึงสัมภาษณ์โปรโมทเพลงตามช่องทีวีต่างๆของจัสตินต่อมาที่จะมีแต่คำถามที่ถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ช่วงระหว่างการคบกันของคนสองคนยิ่งเพิ่มกระแสให้เพลงเพลงนี้ขึ้นไปเป็น top 3 ของอันดับ Billboard Chart ในที่สุดและความสำเร็จของเพลงเพลงนี้จะเปลี่ยนสถานะจากหนุ่มบอยแบนด์มาเป็นศิลปินเดี่ยวได้อย่างเต็มตัวอัลบั้ม Justify ของเขาที่ถูกปล่อยตามมาก็จะขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ของ Billboard Chart พร้อมยอดขายกว่า 439,000 ยูนิตในอาทิตย์แรกเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะฮะสมัยที่ทุกคนเนี่ยต้องออกไปซื้อซีดีกันแต่ลองเทียบกันนี่ฮะถ้าเกิดว่าในช่วงเนี้ย Britney Spears ได้ออกมาตอบโต้หรือได้ให้สัมภาษณ์ในส่วนของเธอบางทีทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะแต่เธอเนี่ยกลับเลือกที่จะเงียบตลอดมาจนกระทั่งสุดท้ายในสัมภาษณ์รายการ Diane Sawyer ในปี 2004 ผ่านช่อง ABC ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์แรกเกี่ยวกับ relationship นี้ นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นสัมภาษณ์ที่เรียกได้ว่าแปลกสุดๆ เพราะทุกคนต้องเข้าใจว่าณเวลานั้นนะฮะทุกๆคนทุกๆสื่อเข้าข้างจัสตินกันหมดเลย และจากข่าวที่ทุกๆคนได้ยินมาเนี่ยจัสตินเนี่ยมันดูจะเป็นฝั่งที่ถูกและบริตนี่เนี่ยดูเป็นฝ่ายที่จะทำให้จัสตินเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าโดนกระทำและเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นรายการที่มันเคยเป็นรายการสัมภาษณ์เฉยๆณเวลานี้มันเลยดูเหมือนถูกเปลี่ยนมาเป็นรายการการสอบสวนความผิดที่พิธีกรเนี่ยพยายามมาล้วงลับความลับความชั่วร้ายจากบริทนี่ซะอย่างนั้นแหละ ซึ่งตัวผมเองก็จะตัดวิดีโอมาให้เพื่อนๆเนี่ยดูแล้วเพื่อนๆก็เอาไปตัดสินใจกันเอง ถึงความรู้สึกแปลกและสิ่งที่บริทนี่พูดว่าบริทนี่เนี่ยพูดอะไรถึงความสัมพันธ์ที่เขาเคยมีให้กับจัสตินไว้บ้างณวินาทีนั้น
Okay, of course.
He has gone on television and pretty much said you broke his heart, you did something that caused him so much pain, so much suffering. What did you do?
<clears throat> I was upset. I was upset for a while. I think we're both really young, and it was kind of waiting to happen.
นอกจากนั้นยังมีช่วงที่เธอเนี่ยถูกถามไปถึงครั้งแรกที่เธอเห็นมิวสิกวิดีโอเพลง Cry Me a River ที่เราจะได้เห็นอย่างชัดเจนว่าตัว Britney Spears เนี่ยเธอเนี่ยไม่สบายใจที่จะตอบคำถามนี้ แต่นอกจากนั้นในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ก็แทบจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ตัวเธอเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกมาให้โทษว่าโกรธว่าร้ายอะไร Justin Timberlake เลยแม้แต่อย่างเดียว ยกเว้นเพียงแค่ตอนจบที่เธอพยายามถากถางและพูดแอบๆว่าจริง ๆ แล้ว Justin Timberlake ต่างหากที่เคยแอบนอกใจเธอ แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้พูดไว้ตรงๆนะเหล่าแฟนคลับทั่วโลกเวลานั้นครับมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บริทนี่เนี่ยพยายามจะแก้ตัวเพราะทุกๆคนเนี่ยเชื่อกันอยู่แล้วไงว่าจริงๆแล้วจัสตินต่างหากถูกบริทนี่นอกใจ การที่บริทนี่เนี่ยออกมาบอกว่าจัสตินนอกใจเนี่ยมันแปลว่าบริทนี่เนี่ยพยายามแก้ตัวของตัวเองใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านมาและความจริงถูกปรากฏ เราจะได้มารู้กันถึงความลับหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำให้คุณเนี่ยสงสารในตัวบริทนี่โกรธและสงสัยในตัว Justin Timberlake มากขึ้นอย่างแน่นอน เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้น 1 ปีหลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่จัสตินณเวลานั้นด้วยความที่ดังมากมีอัลบั้มปล่อยเลิกกับบริทนี่ สเปียร์จัสตินและเจเน็ตแจ็กสันก็จะได้ถูกเชิญเพื่อขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตซูเปอร์โบว์เรียกว่าดังขนาดนั้นนั่นแหละ แต่ในคอนเสิร์ตนี้ครับผมจะเกิดเรื่องราวที่ไม่น่าเกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะ Justin Timberlake จะกลับกลายมาเป็นผู้สร้างกระแสลบก่อนที่จะหลบหลีกทุกอย่างไปได้แบบไม่โดนอะไรเลย หลังจากที่ระหว่างการแสดงสดที่มีคนนับ 10 ล้านดูอยู่จากทั่วโลก อยู่ดีๆ Justin Timberlake จะกระชากเสื้อของเจเน็ตแจ็กสันทำให้เกิดเหตุ malfunction เห็นส่วนบางส่วนของเจเน็ตแจ็กสันเรียกได้ว่าไม่มีอะไรปิดไว้เลย แล้วคนเป็น 10 10 ล้านคนเนี่ยเห็น หลังจากวินาทีนั้นครับผมเจเน็ตแจ็กสันเนี่ยถูกทาง NFL และซูเปอร์โบว์ปรับเป็นเงินหลาย 10 ล้าน เธอถูกสื่อและคอนเสิร์ตหลาย ๆ สื่อเนี่ยแบนและไม่เคยให้อภัยเธอเลย แม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่ใช่คนทำอะไรผิดเลยก็ตาม ส่วนตัวจัสตินเอง หลังจากวินาทีนั้นก็จะออกมาขอโทษที่ก็ดูไม่จริงใจสักเท่าไหร่ เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะผ่านไป เขาที่มีกระแสมากขึ้นก็จะดังขึ้นมากกว่าเดิมเหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมาแต่แล้วครับเมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปีในที่สุดความจริงทั้งหมดก็จะถูกปรากฏในวันที่ Britney Spears ออกหนังสือที่มีชื่อว่า The Woman in Me ความลับทั้งหมดที่ถูกเก็บไว้กว่า 30 ปีเนี่ยให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาอ่านและรู้ความจริงแบบไม่มีเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้นซึ่งผมเนี่ยก็จะขอเล่าเรื่องส่วนของจัสตินกับบริทนี่ สเปียร์ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันส่วนอื่นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถไปซื้อหนังสือได้ผมเนี่ยก็อาจจะสามารถลิงก์หนังสือแบบว่าซื้อในราคาถูกได้ข้างล่างไว้นะสามารถกดได้ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อหนังสือ Britney Spears Woman in Me ลองสามารถไปดูลิงก์กัน Britney Spears ได้พูดไว้ว่าเธอรู้ตลอดเวลาที่คบกันว่าในช่วงระหว่างปี 2000 เนี่ยจัสตินเคยนอกใจเธอและไปมีอะไรกับคนอื่นเช่นเดียวกันกับอีกครั้งหนึ่งที่เพื่อนสนิทของเธอเคยได้เห็นจัสตินทำท่าว่านี่ไงนี่ไงคนเนี้ยจัสตินเนี่ยเพิ่งมีอะไรมาด้วยเมื่อคืนนี้เองแต่เธอเนี่ยขอไม่พูดชื่อเพราะคนคนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนดังและปัจจุบันผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็มีลูกแล้วด้วยแต่ด้วยความรักของบริทนี่ที่มีต่อจัสตินครับเธอเลยเลือกที่จะปล่อยเรื่องราวทั้งหมดไปตลอดมาแล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปแต่มีวันวันหนึ่งวันที่เธอได้มาพบกับเวดร็อบสันในงานปาร์ตี้และหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยดื่มเหล้าทั้งหมดเมาและเรื่องทั้งหมดที่เธอเจอมาเธอก็ยอมรับว่าในคืนนั้นเธอไปมีอะไรกับเวดแต่ด้วยความรักที่เธอมีให้กับจัสตินพอกลับมาที่บ้านเธอก็ได้สารภาพเรื่องราวทั้งหมดให้กับจัสตินฟังสุดท้ายมันกลับกลายมาเป็นจัสตินที่นำเรื่องราวเหล่านี้มาเขียนเป็นเนื้อเพลง Cry Me a River แล้วก็เอากลับมาทำร้ายตัวของเธอเองนอกจากนั้นบริทนี่ยังเล่าให้ฟังอีกว่าเธอเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีครอบครัวเพราะฉะนั้นตลอดเวลาที่คบกันการที่อยู่กับจัสตินเนี่ยครอบครัวของจัสตินก็เหมือนครอบครัวของเธอเพราะฉะนั้นเวลาที่เลิกกันเนี่ยเธอก็ยิ่งรู้สึก lost แล้วก็ไม่มีใครให้หันหน้าหาไปสักคนเลยรวมกับเรื่องราวที่เธอกำลังจะเล่าเหตุการณ์ที่เธอกำลังจะเล่าให้ฟังเรายิ่งเข้าใจได้ว่าทำไมเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยสำหรับบริทนี่เนี่ยมันทำลายเธอมากมายขนาดไหนเธอได้เล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งตอนคบกันเธอเนี่ยตรวจเจอว่าเธอท้องและเมื่อเธอไปบอกจัสตินจัสตินกลับบอกว่าเขาเนี่ยไม่พร้อมที่จะมีลูกและถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยากทำเธอก็ถูกบังคับให้ทำและเอาเด็กออกเรื่องนี้ครับอาจจะเป็นเหตุผลให้หลาย MV ของ Britney Spears หลังจากนั้นเราจะได้เห็นฉากอะไรที่มันเกี่ยวกับการทำแท้งทำเรื่องราวพวกนี้นะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวพวกนี้เท่าไหร่แต่เพื่อนๆคิดดูว่าความรักที่คุณมีให้กับผู้ชายคนหนึ่งเมื่อท้องอยากมีลูกความสำเร็จที่มันแปลว่าทั้งสองเนี่ยพร้อมที่จะเลี้ยงลูกอยู่แล้วแต่อยู่ดีๆผู้ชายกลับมาบอกคุณแบบว่าแบบนั้นว่าเขาไม่พร้อมและให้คุณไปทำแท้งคุณเนี่ยจะรู้สึกยังไงเธอเนี่ยจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนไป Justin Timberlake เนี่ยทำอัลบั้ม Justify เสร็จและกำลังจะปล่อยเธอรู้สึกว่าเธอเนี่ยเริ่มห่างกันมากขึ้นและเขาเนี่ยไม่ต้องการเธอแล้วเพราะเขาเนี่ยน่าจะสัมผัสได้ว่าเขาเนี่ยอยากจะใช้เธอเป็นเครื่องมือในการช่วยสร้างกระแสให้เขาเนี่ยไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิมยาวไปถึงการบอกเลิกกันที่บริทนี่เล่าให้ฟังว่าจัสตินเนี่ยบอกเลิกบริทนี่ผ่านการพิมพ์ข้อความมาบอกเลิกในรถบัสขณะที่บริทนี่เนี่ยกำลังรอถ่าย MV อยู่ด้วยซ้ำเรียกได้ว่าไม่คิดถึงจิตใจของคนอื่นแล้วก็ไม่ได้รักกันจริงๆเลยอย่างที่เห็นเลยนี่หว่าสุดท้ายเธอได้พูดไว้ว่าณเวลานั้นเธอพูดไปเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจจะฟังเธอหรอกเพราะว่า ทุกๆคนเนี่ยมองจัสตินเป็นผู้ถูกกระทำและข่าวต่างๆเนี่ยก็ออกมาประโลมให้เห็นเหมือนจัสตินเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกต้องจากเรื่องเรื่องนี้ เธอก็เลยตัดสินใจว่าเธอเนี่ยเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลยดีกว่า แต่มาจนถึงปัจจุบัน เธอไม่รู้เลยว่า Justin timberlake จะรู้ไหมว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันจะทำลายชีวิตเธอมากมายขนาดไหนทำลายมากมายมาจนถึงทุกวินาทีนี้เลยด้วยซ้ำสำหรับวันนี้เพื่อนๆรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลย แต่ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.